เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจ๊เหงี่ยมครับ
จ้า สวัสดีจ้า
พี่น้องเนาะ คนรอกันทั้งประเทศพี่น้องเนาะ ของเจ๊เหงี่ยมครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดเป็นของลับอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ จำกันได้บ่ ลับอิสราเอลของเจ๊เหงี่ยมครับ แล้วก็เราจะมาตามเลขความฝัน เลขความฝันก็คือ 852 มันว่าเจ๊งวดที่ผ่านมา
จ้า
เลขฝันแม่นนี่พี่น้อง สามตัวตรงๆ เลยเด้ เนาะ แล้วก็เลขคุณนายดูไบที่เรายังไม่ได้ เป็นจังไดเจ๊ ฝันจังไดงวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วจ้า
มื้อคืนนี่บ่ครับ หรือว่ามื้อใด
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน แต่ว่าได้สองตัว
โอ้โธ่
เพราะว่าไอ้ที่สามตัวนั้นฝันสองคืนจ้ะ
อันสามตัว ฝันสองคืนซ้อน
จ้ะ
อ้าว พี่น้อง ใครที่รอของเจ๊เหงี่ยมครับ ฝันแล้วเด้อ ฝันแล้ว เอา ฝันจังไหนพี่ เจ๊ครับ ฝันว่าจังไหน
ฝันว่าได้ไปเฮียนพี่สาวจ้ะ
โอ้
ฝันว่าไปเฮียนพี่สาว แต่ว่า
ครับ
กำลังซักผ้า ซักผ้าตากอยู่ แต่ว่ามีคนมาเขียนให้
โอ้
เขียนก็บ่เห็นหน้าเห็นตาคือจั่งงวดก่อนล่ะจ้ะ
เห็นแต่มือจังซี่บ่
จ้ะ
โอ้โธ่
เขียนให้อัน 257 จ้ะ คืนที่สองมาก็มาฝันอีก คืนที่สองมาก็มาฝันใน ย่ำสองคืนนะจ๊ะ
ครับผม
มาฝันอีกแบบนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่มาฝันอัน เพิ่นเขียนให้สองตัวเพิ่น
โอ้
เขียนให้ 38 จ้ะ
38
จ้ะ
โอ้โธ่ สองคืนซ้อน สามตัว
จ้ะ
257 ใช่ไหม
257
257 สองคืนซ้อนพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้ 38 เนาะเจ๊
จ้ะ
โอ้โธ่ พี่น้อง แสดงว่ามาครบทั้งสามตัวสองตัวได้พี่น้องเด้อ 257
ตัดเลนเอาจ้ะ สามตัวนั้นตัดเลนเอาจ้ะ เพื่อมา 72 หรือ
57 57 75 เนาะ
หรือ 52 คือเก่า
52 ตัวเดิมก็ไม่แน่ 52 27 พี่น้อง แล้วก็ 57 ไปกลับด้วย แล้วก็สองตัว 38 เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
อ้าว พี่น้อง
38 38 83 หรือเพิ่นสิเปลี่ยนเลขบ่ หรือจังใด แต่ว่าสุเทื่อมันสิฝันสามคืนนะ คืนสุดท้ายเพิ่นสิมาย้ำให้ แต่ว่าบัดคืนที่สามนี่เพิ่นผัดมาเขียนให้ตัวใหม่ซะ
โอ้ สามตัวบ่ฮอดสามคืน
จ้ะ
เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ ของเจ๊เหงี่ยมใครที่รอครับผม เอาแล้วคุณนายดูไบเจ๊
คุณนายดูไบ 94 กับ 84 จ้ะ
เอาคุณนายดูไบสองชุดเลยพี่น้องเด้อ 94 84 โอ้ ใกล้เคียงกันมากเลย พี่น้องใครที่รอคุณนายดูไบครับผม 94 84 แล้วเจ๊เนาะ
จ้ะ
พี่น้องเนาะ ใครที่รอครับผม เจ๊เหงี่ยมครับผม สองคืนติดครับผม สามตัวเนาะ แล้วก็คืนสุดท้ายก่อนจะออกนี่ก็ได้มาเลย โอ้ คนเข้ามาหลาย เจ๊
จ้ะ
มักคักๆ บ่ มีตัวมักคักๆ บ่ 57 นี่บ่
อันใดก็จ้ะ
ตัวฟันไหม คือ 57 เลยเจ๊
จ้ะ เพราะว่าตัวนี้กับพี่ชายกับฝันได้คือกันจ้ะ
เอ้า
มันก็ส้นกันอยู่ ก็เลยว่า เออ เอาอัน คันถ้าซื้อสามตัวก็เอาสองใส่เด้อ เพราะว่าฝันได้ 257 ซั่นน่ะ
โอ้ ผู้อื่นเพิ่นก็ฝันคือกันอยู่
จ้ะ เพิ่นฝันได้แต่ 57 75 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีดอก
เอ้า เป็นจั่งใดเจ๊ หมดแล้วบ่
จ้ะ ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่มันเลย 75 บ่มี
โอ้ ฝันตรงกันครับ พี่ชายเต้
จ้ะ
เอาพี่น้องเนาะ 257 ได้ ผู้ใดหาได้ก็หา พี่น้องใครที่ตามเจ๊เหงี่ยมครับผมเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ประมาณนี้แหละ ตัดเอา
จ้ะ
25 เอาหน่อยจักหน่อย เพราะมันออกแล้วพี่น้อง 25 27 57 ครับ ตัดได้เลยพี่น้องเนาะ แล้วก็ล่าง 38 เม็ดเดียว โค้งสุดท้ายพี่น้อง ชุลมุนจังหน่อย เพราะว่าเขาเจ้ามาทำบุญ ก็ประมาณนี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้า
ขอบคุณเจ๊ครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะเจ๊ครับ
จ้า จ้า
สวัสดีครับผม เอาผู้ใดตามเจ๊เหงี่ยมได้อพี่น้อง ผู้ใดที่รอเมื่อกี้นี่โทรหามาเรื่องเทิงเถือด หรือว่าคอมเมนต์เข้ามามาเรื่องเทิงเถือดครับผมเนาะ เจ๊เหงี่ยมครับ เนาะ เลขเจ๊เหงี่ยมโค้งสุดท้าย เลขฝันเพิ่นได้อพี่น้อง เลขฝันเพิ่น แล้วก็มีสามตัว สองตัว แล้วก็มีเลขคุณนายดูไบเนาะ จะสรุปให้เลย เนาะ เอาด่วนๆ เลยพี่น้อง ก่อนออกเลยเนาะ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน เนาะ สำหรับคลิปนี้โชคหมานครับ